เอามาฮอดแล้วพี่น้องครับ สวัสดีผู้หนึ่งครับพี่น้องครับนี่ปลาแห้งน้ำโขง
เป็นยังเราห้องตุ่มตับ
ปลาแห้งน้ำโขงแล้วก็ปลายอน คุณแม่เราจัดให้
แข้งแปดสิบบาท
นี่ครับแม่ครับแม่ครับ โอเค ปลายอนแห้งแต่ยังไม่แห้งเท่าไหร่ นะครับมานี่มา
แปดสิบบาทค่ะแปดสิบบาท
โอ้เป็นกล่องเลยบ่แม่ กล่องละแปดสิบเนาะกล่องน้อยๆนี่เนาะโอ้ตะกี้กล่องละร้อยพี่น้องครับลดเหลือ
ก็มีค่ะขึ้น
ตะกี้กล่องละร้อยครับพี่น้องตอนนี้ลดเหลือกล่องละแปดสิบแล้วครับลงมาแล้วลงมาแล้วแม่แข้ง นะครับเอา นี่ก็เมียนเบิดแม่แข้งนะครับ
ก็พูดละร้อยห้าสิบ
อ่ะเดี๋ยวแพ็คให้ก่อนตอนนี้เนาะแม่เนาะจะไปส่งลูกค้าไปส่ง เอฟ ซี เพิ่นสั่งมานะครับปลาย่อน สองเจ้านี่เจ้าหนึ่งอันนี้เจ้าหนึ่งนะครับแล้วก็ปลาปลาขาวน้ำโขงน้ำ มีวันนี้สั่งมาด้วย
อันนี้มันเป็นปลา
ปลาขาวน้ำโขงโอเคจัดมาอืม มีทึ่งปลานิ่นมีทึ่งปลาอันนี้เนาะ ผสมกันผสมกันบ่เป็นหยังครับ มัน ว่าแต่เป็นปลาน้ำโขงเพิ่นเอาเบิด นะครับมีปลานิ่นอันนี้ปลาขาวหรือปลานิ่น ปลานิ่นตัวนี้
ปลาขาวร่วมกัน
อืมทึ่งปลานิ่นปลาขาวพี่น้องครับเอาร่วมกันร่วมกันเนาะ เอาจัดมานะครับตามสั่ง นะครับปลาแดกปลาแดกตอนก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมีคือเก่านะครับปลาแดกตอน พูดนะ ย่างเอเลยครับพี่น้องปลาแดกตอนมีตอนใหญ่ครับปลาแดกปลาน้ำโขง นะครับครบแล้วเนาะปลาย่อนผม ปลาย่อนน้อยผมครบแล้วนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็ค โอเค จ้ะอันนี้ใส่ถุงใหญ่เลยครับทุกนี่ อันนี้ใส่ส่งให้เพิ่น มันสิอันนี้เป็นปลานิ่นเนาะปลานิ่นกับปลานิ่นน้ำโขงนี่แหละ ฮะ เอาหมดเลย โอเค เดี๋ยวคุณรูปมาเอาสักครู่ จ้าปาดมาทางนี้พี่น้องครับบัดนี้จิโปมมาแต่ใส่น้อหาไหนเนาะ มีหอดจิโปมพี่น้องเอ้ยใครสนใจมามา ส่งใส่กล่องโฟมให้แพ็กน้ำแข็งจิโปม มีแล้วจิโปมมีแล้ว จิโปมมีแล้วแล้วก็อะไรเนี่ย ปลารดป่ะเนี่ย อ้าวปลารดแห้งก็มีพี่น้องครับ มีปลารดแห้งพร้อมเด้อผู้ใดสนใจครับผม มามาออเดอร์มาออเดอร์มาปลารดแห้งก็มีนะครับ ปลารดแห้งปลารดแห้งมา มาจากไหนโผล่มาจากไหนปลารดแห้งนี่ คือบ่เคยมีจักเทีย อันนี้จิโปมมาได้ใส่จิโปม โอ้ จิโปมช่วงนี้กำลังมาเนาะ นี่ครับพี่น้องครับจิโปมหน่อย ถุง ละสองร้อยกว่าบาท นะครับเพราะว่ามันมีประมาณจักตัวเพิ่น ร้อยตัว ร้อยตัวนะครับช่วงนี้กำลังมาใหม่ๆสดๆนะครับ แมงจีโปม แล้วก็ปลายังก็ปลาปลารสปลารสแห้ง โอ้ยคักหลายเอามันยังคือนอนเอียดเปียดละทั้งนั้น เขียดแห้งเพิ่นน่ะ โอ้ เขียดแห้งเพิ่นเขียดแห้งเพิ่นเอาเลาะมาทางนี้ มันยังไล่ๆเนี่ยมันคืองูหลอกเสียกเลยนี่ โอ้ <laughs> กบแห้งก็มีทั้งพุ่น โอ้ยยังกันนี่ ปลารสแห้งมาได้ใส่ปลารสแห้งนะมาหลายแต่ เอาคืองามแต่ ปลารสน้อยพี่น้องเอ้ยปลารสแห้งมาเด้อมาเด้อมาเด้อ สนอกสนใจปลารสมีมาแล้วหนังเข้มก็มีคือกัน นี่ครับโอ้ยผักขาคืองามแต่ผักขาเนี่ย ปลาหลดนะครับปลาหลดช่วงนี้กำลังมาเยอะเลย แล้วก็หนังเค็ม
ขอนแก่นเลย
ไม่ไม่ไม่เอารถไปไอ้นี่เฉยเอารถไปเคลมประกันเฉย
คือแม่นหอบของกินมาหลาย
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วคือเก่าคือเดิม อ่ะไว้มาทางนี้ เขียดเขียดอบสมุนไพร เขียดอบสมุนไพรแม่เป้งก็มีโอ้ยงามงามแน่แน่แน่ แม่เป้งก็ยังมีได้พี่น้องได้ผู้ใดนอสั่งแม่เป้งจัดร้อยมา มามาเดี๋ยวส่งให้พี่น้องให้แม่เป้งงามๆใหม่ๆสดๆรวมไปถึง อ๋อมันคือมีสุรานในบัดนี้ โอ้ย่ามนี่เนาะย่ามปลาหลด ปลาหลดน้อยมีทุกร้านเลยแล้วก็เขียดแห้งก็มีนะครับหอมๆอบสมุนไพรตัวนี้ เขียดอีโม แม่เป้งโอ้หอยขี้กระต่าย หอยนาหอยนาหอยขี้กระต่าย สุดยอดเลย แม่เป้งสวยๆผู้ใดสั่งแม่เป้งผมทักมาหาใหม่ได้อพี่น้องเด้อ โอ้ยหวายก็มีแล้วหวายมีแล้วหวายหวาย จ้าหวายมาแล้ว อวยมาทางนี้พี่น้องท่านโอ้ปลาแห้งขึ้นหลายอยู่ท่านมาเลย แน่ปลาแห้งทางนี้ก็มีตัวนี้มีแต่ใส่งามๆคือกัน ปลาแห้งน้ำโขงมีปลานิลด้วย มีปลาแห้งปลาขาว เนี่ยนะครับสวยๆใส่งามๆพี่น้องเอ้ย นี่ปลาย้อนก็มีแห้งๆเนี่ย สวยๆคือกัน ขึ้นยังหน่อยเลย <laughs> มันเบิดบ่โอ้ จ้าโอ้แม่เป้งก็ยังมีอยู่นะครับพี่น้องครับ แม่เป้งก็ยังมีเด้อ แม่เป้งใหม่ๆสดๆนะครับมี ดักแด้ด้วย นะครับมีเขียดอีโม่แห้งเหมือนเดิม นะครับ มีปลาแห้งหนังเข้ม นะครับโอ้บางแง่วอีแม่ขึ้นแน่นอนเลยบ่นี่
ปลาแก้วแห้ง
หน่วยบักตรงเลยนะแม่เนาะงาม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 พี่น้องเอ้ยนี่นะครับ ปลาแก้วแห้งก็มีปลาแก้วฝอย เอาไปทอดกรอบๆนี่ก็แซ่บด้วยพี่น้องเด้อนี่มีถุงหน่อยแล้วก็ถุงใหญ่ นะครับอ่ะสนใจยังสั่งมาพี่น้องครับเดี๋ยวจะร้อยจัดให้ ปลาแห้งน้ำโขง ปลาย้อนน้ำโขงเขียดแห้ง นะครับแต่ว่าอึ่งแห้งบ่มีเด้อพี่น้องบ่ต้องถามหา อึ่งแห้งเบิดแล้วย่ำนี่เบิดแล้วเบิดแล้วเขียด เขียดยังพอมีอยู่ แต่ว่าเห็ดกับบ่มีเห็ด เห็ดบ่มีเห็ดครับย่ำนี่เพราะฝนบ่ตกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันมักไปเลาะแต่ก็คือบ่สั่งมาซื้อค่าปลา
ครับ นี่นะครับ เห็ดคนทางอยู่เขื่อนนะบ่แม่โอ้อีแม่เราว่าเห็ดคนทางคือได้หลายแต่ผมไปลองหาเก็บเอาอยู่เขื่อน อยู่เขื่อนลำปาว ดอกใหญ่ๆงามๆจุ่มๆก็มี แม่นครับผมมาแต่พุ่นเมื่อวานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ครับผมเอารถไปเขา อันไปเคลมประกัน ก็เลยมาแวะหาน้องอยู่อัน เขื่อนลำปาว ก็เลยไปหาอันถาเอาปลาเอาปลามาขายน้ำ ปลาสดพอดีไปได้อัน ไปได้เห็ดคนทางนั่นแหละ <laughs> ไปเก็บเห็ดคนทางมาแจกผู้เฒ่า ครับสนุกแกงว่าสันผู้เฒ่าก็ดี เออ เอา ฮอดตลาดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะครับมาจวดจาดกันนะครับ อุดหนุนคุณแม่ปลาแห้งน้ำโขงช่วงนี้ก็สิมีปลาขาวนะครับมีปลานิ่นพร้อมครับของปลาน้ำโขงนะครับมีทั้งสอง มีทั้งสองอย่างนะครับปลาแห้งมีสองอย่างเลย ปลายอนก็มีนะครับ ปลายอนห้องปลายอนแห้งนี่ก็มี นะครับ เพิ่มเติมเพิ่มเติมนะครับเอา หลายอันหลายแนวคือเก่านะพี่น้องนะครับ ปลาย้อนสดก็มีผู้ใดสนใจสั่งได้ ส่งส่งฟิตให้ ส่งน้ำแข็งฟิตให้เลยนะครับ โอ้ปลารดหลายย่ำนี่ปลารดหลาย นี่ น้ำผึ้งก็มีเด้อพี่น้องเด้อน้ำผึ้งผู้ใดสั่งจวดจาดมา คือเก่าคือเดิม เลาะตลาดเฮ้ามานี่ หลังจากที่บ่ได้เลาะหลายมื้อแล้วไปขอนแก่นมา โอ้ยไข่งามๆเลย โอ้ยบอกหอยแม่ทั้งนี้ หอยจูบหอยหอยหอยเชอรี่เนาะแม่เนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
อืมแกหัวอะไรก็มี นี่กบกบโอ้ยเบิ่งกบพี่น้องครับผู้ใดมีสั่งกบมามีบ่นอครับกบใหม่ๆกบแห้งพี่น้องครับ ใสสวยๆงามๆ กบแห้ง เอาไปทอด กับตำบักหุ่งบักแตงก็เขาท่านะครับ เขียดแห้งนี่ก็หลายพี่น้องเอ้ย เขียดไข่ อึ่งบ่มีแล้วพี่น้องเด้อผู้ใดถามหาอึ่งบ่มีอึ่งนะครับ <coughs> นะช่วงนี้ก็มีแมงแข้ง นะครับ เห็ดเพาะก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับท่านที่สนใจเห็ดเพาะยังมีอยู่นะครับ แมงแข้งหลายคือเก่าแมงแข้งนะครับ แมงจีนูนก็มีตัวนั้นโอ้ไม่แมงจีนูนพร้อม ยังมีอยู่แมงจีนูน
แต่สมมันมีออเดอร์บ่
จ้า บ่
แล้วพมไปดูลูกตัวนั้น
บ่แต่มาฮอดครับคุณแม่ก็เลยบ่ท่านได้มีออเดอร์ มามาทายพี่น้องเบิ่งซะก่อนเทื่อมื้ออื่นเพิ่นสั่ง จะสิได้มาเอาเนาะแม่เนาะ
นิดเดียว
นี่ ปลาต้ม เห็ดเพาะก็สิมี นี่ครับ ตัวอ่อนก็มีนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆก็มีนะครับเห็ดเพาะนะพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวแช่แข็งให้ อันนี้เห็ดเพาะฝ่ายเนาะแม่เนาะ อันนี้ฝ่ายครับอันนี้หนัง เห็ดเพาะหนังก็สิมีแก่แน่มีอ่อนแน่เพิ่นว่านะครับ แต่เห็ดเพาะฝ่ายเนี่ยอ่อนๆอยู่เห็ดเพาะฝ่าย ใส่สวยๆงามๆ ปลาส้มเป็นตัว ปลาแดกตอนสั่งมาได้พี่น้องเด้อปลาแดกตอนเด้อ โอ้ยดอกกระเจียว งามงามงามดอกกระเจียวสวยๆจ้า โอ้แม่เฒ่าก็ได้บักข้อมาแต่ใส่น้องแม่เฒ่านี่เนาะ
หวาน
บักข้อหวาน บ่ต้องใส่น้ำตาลเลยแม่แม่เฒ่าว่า นี่ฮอดบักข้อบาดนี่
มามามาถ่ายต้นนี้ลงนี่
จ้าโอ้อันอิหยังก็อัน
รุ่นใหม่ที่โกม
จิโปม
นักร้องใต้ดินน่ะ
จิโปมจิโปมนักร้องใต้ดินเสียงดีตัวนี้ซุปนี่ แงดแงดดีขนาดนี้เขียดอีโมก็มีโอ้
ถ่ายอ่านเขาเจ้าแน่
จ้า โอ้ยอิหยังไงลำอีพุก
แม่น
ลำอีพุกหลอกลำอีพุก อันนี้จิโปมพี่น้องจิโปม
แบบนี้ถ้ามันขัวไปมันส่งก็บ่เป็นหยังบ่ผิด
แม่นครับอันนี้ครัวอะไรกับแพ็คเนาะแม่เนาะ ได้การเลยพี่น้องครับ เอาจัดมาจัดมา จวดจัดจวดจัดพี่น้องครับ นี่ ดอกกระเจียวก็สวยๆ ไปขอนแก่นน้องแต่มาคุณแม่เอ๋ย <laughs> จ้า ไปอัน จ้าเอารถไปเข้าศูนย์ครับคุณแม่ครับหัวแต่มาหอดครับผม ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเฮาจวดจ้ากันอีกเอ้าขออนุญาตไปส่งของต่อก่อนบัดนี้ นะครับ สั่งมาได้พี่น้องเด้อมีทุกอย่างมีทุกอย่างนะครับ สั่งมาเลยเดี๋ยวจะลอยส่งให้นะครับ ผม เร่งด่วนเร่งด่วนแม่เฒ่าก็มีหอดบักข้อ เห็ด
แล้วก็มักน้ำลายนี่หั่น
เห็ดก็มีแม่เฒ่าก็ดียังมีเห็ดคือเก่าอยู่นี่ เอาจวดจวดคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ยสำบายดีครับสำบายดี